กรีดยางได้2 วันนะคะ ฝนจะตกอีกแล้วค่ะทุกคน มามืดแล้วค่ะ โอ้โห ตกชัวร์ตกแน่นอน เดะจ๋า เดะจ๋า เอาทำอะไรแบบนั้น สนุกแหละเขา เฮ้ เอาเอาเอา เอา เสียงดัง ฮะ no no เอา รองเท้าก็ไม่ใส่ ไหนรองเท้าอยู่ไหน เอา ไปไหน จะไปไหน ไปไหน เอาฝนจะตกโดน อะไร ฝนจะตกใส่หัว ลูกยาง ชี้ลูกยางนะคะทุกคน นู่นฝนตกแล้วมาเร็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 ว เดะ ฝนตกใส่หัวแล้วนะมาเร็ว ฝนโปรยโปรยแล้วค่ะทุกคน อะไร นี่ รองเท้าไม่ใส่เดี๋ยวได้เหยียบเปลือกยางได้ร้องอีกมาไม่ว่าแล้วฮะ เจ็บไหม <laughs> อ้าวเก็บเก็บ ฝนตกแล้วเข้าบ้านเร็ว มา มา ไม่ต้องเก็บแล้วฝนตก เอาไปเอาเร็วไปเอาเร็ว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  เร็วเร็ว เร็วเร็วฝนตกแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วมาไม่จะเข้าบ้านแล้วเร็วเร็วฝนตก เอามาเอามาเอามาฝนตก เร็ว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 ฝนตก เอ๊ะฝนตกใส่หัว ตกใส่หัวลูกชายเราแล้ว นู่นฝนตกดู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 ฝนตกนู่นนู่นนู่นฝนตก ตกใส่หัว ฮะ <laughs> สนุกแล้วค่ะวิ่งเล่นอยู่คนเดียว หมอว้า เอา ดูฝนนะคะทุกคน มืดแบบนี้หมดสิทธิ์กรีดยางแล้วค่ะ คงไม่ได้กรีดแล้วนะคะคืนนี้ ว้ากะว่าจะกรีดวันนี้อีกวันหนึ่ง ค่อยๆหยุดไม่ต้องหยุดก่อนแล้วนะคะทุกคน อ่ะ เอา เอา เอาไปเล่นกับลูกชายก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย